มือปืน อดีตตำรวจเมืองเหนือ ก่อคดีหลายท้องที่ ถูกหมายจับออกล่า ก่อนหนีเข้าเมืองหลวง หวังพึ่งอิทธิพลเจ้าของบ่อนใหญ่คุ้มหัว เจอตำรวจเมืองกรุงสกัดจับ หันหน้าดวลปืน ลั่นกระสุนเข้าใส่ก่อน หวังเปิดทางหนี ตำรวจ จึงต้องใช้พระเดชดวลตอบ เสือร้ายหลายคดีสิ้นฤทธิ์ โดนหมกถนนตามฟอร์ม บ่อนกับมือปืนเป็นของคู่กัน เป็นบารมีคุ้มครองผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน เจ้าของบ่อน ต้องการมือปืนไว้พิทักษ์รักษา ไม่ให้ผู้ใดมาแผ่วพาน ก่ออิทธิพลในถิ่นที่ตัวเองปักหลักอยู่ ขณะที่ตัวมือปืนก็ต้องการอำนาจเจ้าของบ่อนไว้คุ้มกลาหัว จึงไม่ค่อยมีคำปฏิเสธจากเจ้าของบ่อน หากมีมือปืน กระเสือกกระสนมาขออาศัยชายคาอยู่ ขอเพียงแต่มีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้คือ ใจเหี้ยม เด็ดขาด ยิงคนได้โดยไม่ต้องเสียเวลาคิด อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องมีในประกาศนียบัตร เป็นเครื่องรับรองคุณภาพแต่อย่างใด พันตำรวจโทเจริญ ศรีสัสลักษณ์ สารวัตรสอบสวน สน.บางกอกใหญ่ ช่วยราชการหน่วยเฉพาะกิจ ปราบปรามมือปืนรับจ้าง ของพลตำรวจโทชาญ รัตนธรรม รองอธิบดีกรมตำรวจ อ่านเอกสารที่ส่งตรงมาจาก สภ.แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งรายงานว่า ขณะนี้มีมือปืน ผู้มีผลงานฝากไว้ในแฟ้มอาชญากรรมโชคโชน อดีตนายตำรวจสภต.แม่แฝก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ที่ถูกไล่ออกจากราชการเมื่อหลายปีก่อน กำลังเดินทางมาหาแหล่งกบดานในกรุงเทพ โดยอาศัยเจ้าของบ่อนในย่านนี้คุ้มครอง มือปืนนามนี้มีชื่อว่า สิบตำรวจโทประทวน บุญยืน อายุ สามสิบเอ็ด ปี ผลงานที่ถูกรายงานตามบันทึกมีดังนี้ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อคดีฆ่านายมีชัย หรือยาว แซ่อึ้ง ตามหมายจับของสภ.เมืองนครสวรรค์ วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฆ่านายสุทัศน์ ศรีจันตะ ตามหมายจับของสภ.ดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ฆ่านายเกษม ผานิตตระกูล เสือใหญ่ขาเบน ตามหมายจับของสภ.เมืองนนทบุรี วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก สังหารโหด นางพัฒนาภาปวน ตามหมายจับของสภ.แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ และล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม สิบหก ฆ่านายไพฑูรย์แสงหิรัญ ในพื้นที่เขตสภ.เมืองนครสวรรค์ นับเป็นมือปืนชั้นพระกาฬที่ไม่ควรจะปล่อยให้พลาดจากสายตาเป็นอันขาด เพราะหากผู้ร้ายรายนี้ รอดมือเจ้าหน้าที่เข้าซุกปีกเจ้าพ่อได้เมื่อไหร่ โอกาสที่เจ้าหน้าที่ จะควานหาตัวได้ก็ยากขึ้นหลายเท่าตัว ดังนั้น ทั้งภาพถ่ายทั้งประวัติและรายการเดินทางของสิบตำรวจโทประทวน จึงถูกทีมเฉพาะกิจค้นคว้าหาเอามาเป็นข้อมูล เป็นที่คาดหมายไว้ว่าช่วงระยะเดือนมีนาคม ไม่วันใดก็วันหนึ่งคือหมายกำหนดการเข้าเหยียบพื้นที่สายใต้เก่าถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงท่าพระเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ของมือปืนอดีตสิงห์ศรีกากีดังนั้นเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจ จึงส่งกำลังไปวนเวียนเสาะดูแถวนั้นอย่างรัดกุมและระมัดระวัง จวบจนกระทั่งวันที่สามมีนาคม เวลา สิบห้านาฬิกา ชายผู้หนึ่ง รูปลักษณ์ตรงกับที่ได้รับรายงานสวมเสื้อเชิ้ตสีเหลืองกางเกงสีน้ำเงิน รองเท้าผ้าใบสีขาว ก็ย่างเท้าก้าวลงจากรถประจำทาง หน้าศูนย์การค้านครหลวงสายใต้เก่า ทีมเฉพาะกิจ จึงกลูเข้าไปหาอย่างมั่นใจแสดงหมายเพื่อเข้าทำการจับกุมปรากฏว่านักฆ่าสีกากีไม่ยอมให้จับแต่โดยดีชักปืนพกขนาดจุดสามแปดทะเบียนนอหนูบอใบไม้ สองทับสี่ศูนย์ห้า ออกมายิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหนีทันทีการดวลปืนจึงเปิดฉากขึ้นในระยะประชิด แต่โชคไม่เข้าข้างคนทำผิดกระสุนฝ่ายเจ้าหน้าที่จึงเจาะเข้าร่างนักฆ่าหลายนัดปิดบัญชีมือปืนรับจ้างไปอีกหนึ่งราย กระสุนนัดหนึ่งเจาะเข้าที่ดั้งจมูกและอีกหนึ่งนัดที่อกซ้ายตัดขั้วหัวใจ หลังจากวิสามัญฆาตกรรมแล้วชุดเฉพาะกิจจึงรายงานเหตุไปยังพันตำรวจโทพิทักษ์สุวรรณรองผู้กำกับการสอบสวนสน.บางกอกน้อยเจ้าของพื้นที่ให้ทราบเรื่อง ไปถึงที่เกิดเหตุค้นในตัวผู้ตายไม่พบหลักฐานอื่นใด นอกจากปืนที่ใช้เป็นอาวุธตกอยู่ข้างตัวมีกระสุนค้างอยู่ในลูกโม่สองนัดปลอกสี่ปลอกและนาฬิกาข้อมืออีกหนึ่งเรือนแผ่นดินเมืองไทยคงจะสูงขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง ชีวิตผู้บริสุทธิ์อีกหลายคน ที่อยู่ในข่ายเส้นทางปืน ซึ่งนักฆ่าผู้นี้ไม้ตาจะกำจัด ก็คงจะได้รับการยกเว้นจากยมบาลไป เจ้าของบ่อนคงขาดมือดีไปอีกรายหนึ่งส่วนคำยกย่องต้องขอมอบให้ ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ